สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็จะพา FC ไปนาเนาะ ไปตามคนโชคคนหมาน นี่จะทางผ่านไปนาแม่พิมพ์ก็ได้ผ่านวัดนี่แหละค่ะ หลวงปู่ทันใจ แม่พิมพ์ก็เลยยกมือใส่หัวอยู่นี่ล่ะ ถ่ายทำออกมา FC เบิ่งเนาะค่ะเนาะ จะไปขอโชคขอลาภนำแม่ผู้ดวงเฮงเนาะค่ะ ขอให้อันปู่สุขใสอยู่ใสเด้อ งวดสิมานี่เนาะ 16 พฤศจิกายน 64 ให้ลูกให้หลานโชคหมานร่ำรวยทุกคนเด้อค่ะเด้อ เราทามาหาแม่เฮาผู้ดวงเฮงเนาะ พุ้นน่ะ เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวกำ ตะม่วนตะม่วนเด้อ FC
เขาบ่เฮ็ดข่าวซั่นแม่นบ่
อยู่ท่งอยู่ท่าก็มีโชคมีลาภตลอดว่าซั่น
ฝันว่าขี่แหม ขี่ใส่เจ้าของนี่ล่ะ ขี่ใส่โส่งใส่สิ้นบาดนี่ไปล้างเต็มมือหนึ่ง จังได๋จัง
ฝันดีตัว ฝันสิได้โชคตัวจริง
เออ บัดนี้เมื่อคืนลูกสาวเพิ่นเอาเงินให้ เพิ่นให้ประตูจานและว่านั่นล่ะ เพิ่นก็ได้เงินตัวนี้
ทันใจเลยเห็นบ่น่ะ
เอาเงินให้เมื่อคืนนี่นะ
โอ้ยเนาะ
ก็ได้เงินตัวนี้ว่าซั่น เพิ่นจับคักจับแน่ที่คนเราไปสอนสู่ยายฟังว่ายายคนเราฝันว่าเขาขี่แล้ว คนเราไปลากขี่เต็มมือเต็มก้นคนนึงเขาว่านะ
มานี่ขึ้นว่าสิซื้อเลขตัว
อีจ้าเลขแม่ติ๋งเพิ่นว่าอันคุณยายเพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะ คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นก็ได้ 37 อยู่ค่ะ เพิ่นก็เลยบอกแม่ติ๋งตัวนี้ เพิ่นก็เลยว่าสิซื้อตัวนี้แล้วเพิ่นเลยฝันดีค่ะ
ว่าได้บุ มันก็เข้ากับตัวของเจ้าอยู่เด้ เลข 9 กับเลข 2 นี่มันกันน่ะเนาะ เลข 9 กับอัน
เฮาคือเฮาไปเอาอยู่บ้านตะวันกับปูเฮาน่ะเนาะ
เออ หั่นล่ะ อันนี้กับปูที่มื้อนั่นล่ะ แล้วว่าเอาคือจังตัวเดียวกับเลขที่มันผิดแท้ของเรา
มันก็ถือกันก็เลขตะปูแต่เท่าบาทนี่วะ
บ่ได้ไปเทื่อนเราหรอบ่
กำลังซ้อม
ซื้อจักบาท
กำลังซ้อมไว้อยู่จ้า น่ะแม่เฮา
มาก็แล้วว่าเอาเลข 26 กับ 329 ก็แม่นบ่
ฝันกับฝันแม่นเนาะ ฝันแล้วก็ได้เงินปั๊บโลดเมื่อวานนี้แหม่ โอ้ย
ก็ยังว่าขี่เต็มดากเต็มก้นก็ยังว่า คือการน่ะ
มีกรมการปกครอง
เออ ประจำอยู่อุดรแล้ว แต่กี้อยู่กรุงเทพฯ แม่นบ่ ส่วนกลาง ก็ย้ายมาบุรีรัมย์ <laughs> ย้ายมา
วิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะ
เลยย้ายไปอุดร เพราะแต่ไปเฮ็ดงานได้
ลูกก็เรียนจบสูงๆ เบิดซุคนจ้ะ
บัดนี้บ่มีหม่องย้าย
นี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้ นี่ก็จบปริญญานี่มาซอยแม่ง่อมๆ อยู่นี่จ้ะ
ย้ายไปไส
มีหยังก็เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่าง
อยากมาอยู่ใกล้บ้านน่ะนะใกล้พ่อใกล้แม่แน่ว่าซั่น
แต่ว่าเขาเจ้าก็รวยๆเนาะค่ะเนาะ อิหยังก็เฮ็ดได้เบิดจ้ะ
แล้วอาทิตย์เขาก็มาอยู่อาทิตย์นี้เขาบ่มาเขาไปเฮ็ดโรงทาน
เห็นอยู่เห็นรถเขามาจอดที่หันดูอยู่
เออหั่นละ
สู้ชีวิต
แต่ว่าอันยายพิมพ์ว่าไปเล่นน้ำแม่ติง
ทุกอย่าง อันนี้ก็บักขามหวานแม่เฮาเด้อจ้ะนี่แม่ว่าแม่พิมพ์สั่ง2 โลแล้วนี่
เราเอาไปกินส้มใช่ไหม
จ้ะของมัก
เราเอาไปกินกับแก้วก็อันนั้น
ค่ะ บ่อึดบ่อยากมานี่
โอ้ ยก็ดีตอนเรามีหยังหอบเพิ่นออกมา
คิดฮอดนี่แหล้วจ้ะ
เราก็มาแต่หลายมือแล้ว
เนี่ย
ของเฮาข้างส่วนตัวเฮา
ส่วนตัวเราหน้าเฮา ก็จังห่วยพุ่นห่วยอยู่พุ่น
ถือเลขดูดูว่าซั่นก็เลยอยากมาเยี่ยมเล่ามาถามตัวดีไปฝาก FC เนาะค่ะเนาะแม่เฮา คนขยันอยู่ทงอยู่ทา ไปเขากำ ตรงตรง FC เบิ่งโลดมีแต่เม็ดใหญ่ๆจังว่าน้ำหลาย ฝนตกหลากลาจ้ะก็เลยได้เกี่ยวลุยน้ำใส่เรือเอาว่าซั่น <laughs> จ้ะเขากำพอได้ห่อไปวัดไปหยังแล้ววะทำบุญทำหยังเนาะค่ะเนาะ
ยามมื้อคืนเพิ่นก็มาหน้าพี่เนาะเขาแม่นตายก็บ่เห็นอันกันดอกบ่ได้สร้างได้ว่าวัดได้บุ มันก็เข้ากับตัวของเจ้าอยู่เด้ เลขเก้าก็เลขสองนี่มันกันน่ะเนาะเลขเก้ากับอัน
เออแมนอยู่เฮาคือเฮาไปเอาอยู่บ้านตะวันอันตะปูเฮาน่ะเนาะ
เออหั่นล่ะ
ก็เลยมาหาเก็บ
28 29เพิ่นว่าจ้ะ
28 29ว่าซั่น ผู้ใดเคยเห็นบ่เคยกินบ่กินเป็นบ่
เป็นบ่น้อบักฟากฟ้าเด้อจ้ะนี่
ก็คือสิเก็บไป
พอที่นั่นกินทุกปีเลยจ้ะ
ก็ เป็นหน่วยหน่อยเขาหน่วยหน่อยที่พอติด
ซุป หวานจ้ะรสชาติหวานไปต้มซุปหอม
หอม
สมซื้อบักฟักฟ้านี่พอที่เอาอยู่บนนู้น
เอาอยู่นี่ให้มันได้ซุปพอดีจริงๆนะ
ซุปคือจังบักอันอีหยังหึหมากอีหยังก็
แปบ
บักแปบ จะรสชาติหวานมากก็จะสุกใจปลาทู จ้ะกินของธรรมชาติเท่านี้ละ จะมาเก็บเอาทุกปีเลยจ้ะอยู่หมองนี้เนาะ
หอนย่ามมันจะออก
พา FC มาเก็บ
แต่พอดีได้โชคได้ลาภมาพอดี
ได้โชคได้ลาภพร้อมได้ปีให้แล้ว
เป็นว่า 28 โอ้นี่เด้โอ้คืองาม
คุณนะเพราะที่หน่วย 28กับ29นี่ละแม่มักว่าซั่น
28 ก็ 29
นี่เอาอยู่บ่
พอบอกเอาหน่อยพวดเอาไว้มันเป็นหน่วยไง
ไว้เดี๋ยวมันใหญ่ให้มาเก็บใหม่เนาะ
ไม่เก็บไหม
ใส่เป็นแนวทางเด้อใส่ FC เด้อเดี๋ยว ละ ถ้าเก็บบักฟักฟ้า บอกเลขกลางบักฟักฟ้านี่ล่ะ <laughs> ได้โชคได้ลาภกลางบักฟักฟ้านี่ล่ะ
นี่เด้
นี่ทั้งไปแหงหลายจ้ะจะเหนื่อยใหญ่
นี่เด้อ FC
อู้น่ะพระอุทิศอู้น่ะเต็มนึง
ไหนล่ะ ปอเต็มในบาทเนาะเห็นแล้วเห็นแล้วบาทเนาะ
เต็มนึง อู้น่ะ นี่ละหน่วยซ้ำสิพอดีกิน
มันจะบ่ขาด นะมันจะบ่หัก
จ้ะ จ้ะโอ้ นี่ดึงให้เอาพอที่เก็บ
หัวกระยานมันหัวออกมาเดี๋ยวก็กองออก
นี่เด้นี่สองหน่วยนี่
เออนั่นเข้าใจยุคกองที่กัน
นี่
นี่ได้สามผุนแล้วนี่
สามหน่วย
พอดีแล้วได้ชุบแล้ว
บอกโศกบอกลาบกลางบอกฟักฟ้าให้ FC ถือน้ำทุกคนเนาะค่ะเนาะ
นี่บ่ทั้งเทิง
นี่หน่วยหนึ่ง
เออในไตบ่เป็นหยังแต่ว่าทั้งเทิงนะ
เครื่องเบิดละ
โอ้ยว่ามันสิบ่มีมันยังก็ซื้อเอาตัว
ปลาทู
พอดีพอดีเลยซ้ำนี่
ใส่ปลาทูใส่ผักอันซี่ฝรั่ง ต้มมันอ่อนแสบนี่หน่วยหนึ่งเอาอยู่อ่อนๆยังอ่อนอยู่แต่ว่าทางผุดขึ้น
พอดี
ได้เต็มนารถแล้วจ้ะที่เมื่อละ อันนี้พักยังพระอุทิศนี่
นี่มันยอดเบียดน้ำ
มันเป็นน้ำว่าสั่นซี่กินเป็นบ่
หวานเงี้ยอย่างนี้
หวานว่าสั่นหวานบ่เนาะหวานเลยขมตัวบ่เนาะ <laughs> นี่ค่ะไปหาแม่เฮาอยู่ทงอยู่ทามาเนาะเพิ่นเลยเกี่ยวเขา ถือเหล็กสุงวดเกี่ยวเขาอยู่กลางอันน้ำว่าสั่น ฝันว่าอันขี้แตกว่าสั่น ขี้แตกจวกเอาฝันจังซี่เคยได้เงินหลายตัวว่าสั่น แต่ว่าเลขเพิ่นนั่นมักแล้ว2928บ่พระอุทิศ
9282ตัวเดียวกัน
9282ว่าสั่น พิมพ์ออกมาจากเพิ่นเนาะก็เลยมาเก็บบักฟักฟ้า ตกให้หมาน้ำแม่เฮาเด้อแม่ติงเฮานี่ล่ะค่ะ ปูอยู่ทงอยู่ทาฝันแม่นค่ะ
จะมาเอา คือฝันดีแต่ฝันว่าได้ขี่
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นให้โชคตลอด ที่จ้าแม่ติงเฮาก็ให้ เป็นแนวทางใน FC เด้อเพิ่นไปเสี่ยงเลขเนาะค่ะเนาะเพิ่นเลยก็มาฝันว่าเพิ่นขี้แตกขี้ ปุ่งจวกว่าซั่น แม่นสิมีโศกใหญ่บ่จังว่าว่านี่ล่ะ แม่เฮาก็เลยให้ตัวนี้ล่ะค่ะเป็นแนวทางเพราะว่างวดมันหันมันก็ได้อยู่จ้ะ เพิ่นก็ถืออยู่เรื่อยๆละเลขแม่เฮา ค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผู้ติดแม่พิมพ์ในอย่างมีโชคกันเด้อค่ะมื้อนี้ก็ มาหน้ามาหาแม่ผู้ดวงเฮงดวงโชคเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยเล่าสู่ฟังเนี่ยจ้ะ ทั้งเกี่ยวเขาลุยน้ำ เกี่ยวใส่เรือเนาะค่ะเนาะฝนหลากหลาว่าซั่น ก็พามาเที่ยวทงเที่ยวทา ให้โชคให้มานำกันทุกคนด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ